พบกับช่อง Kaowfang Happyday กันอีกแล้วนะคะ แมตช์นี้นะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูแมตช์ของนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี นะคะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะคะทุกคนแล้วก็แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สำคัญแล้วก็จะจบเลกสองแล้วนะคะ ก็จะปิดฤดูกาลแล้วนะคะ วันนี้ก็แฟนบอลเข้ามากันเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าแมตช์นี้นะคะเป็นแมตช์ที่ เออชาวโคราชตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเข้าแมตช์นี้นะคะ เพราะว่าทางสบคนะคะเพิ่งเปิดให้เข้าชมได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศรอบๆวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะเตะหกโมงครึ่งนะคะ ก็ที่เรารีบมาเพราะว่าเรารีบมาซื้อบัตรนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนก็คือเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็แมตช์วันนี้นะคะ ก็จะดูเดือดแค่ไหนก็เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็แฟนบอลของทั้งเมืองทองแล้วก็โคราชเนี่ยมาซื้อบัตรกันเยอะมากๆนะคะ ทุกคนก็รอชมกันได้เลยนะคะ นี่บรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศทั้งการแข่งขันให้ดูเลยนะคะ ว่าวันนี้ผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนค่ะรอ
แบบคนเยอะจริง
เราสองคนก็กำลังจะเดินเข้าไปในสนามนะคะ แล้วก็วันนี้ เราสองคนเนี่ยจะนั่งโซน เอ นะคะ ปกติอะฟ้างอะนั่งโซน ดับเบิลยู มาตลอด แต่ว่าน้องอะนั่งโซน เอ มาตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็แบบว่าเป็นแมตช์หนึ่งที่แบบว่าสำคัญมากๆ แล้วก็เป็นแมตช์ที่น่าจะสนุก เพราะว่าวันนี้แฟนบอลของเมืองทองแล้วก็โคราชก็มากันเยอะมากๆใช่ไหม พูดอะไรกับวันนี้หน่อยว่าแบบวันนี้จะเป็นยังไง
ครับ ก็ การเล่นก็น่าจะสนุกเล่นดีประมาณนี้ครับ
เพราะว่าฟอร์มโคราชตอนนี้นะคะ ดีมากๆ เพราะว่าแบบแพ้แค่นัดเดียวคือนัดบุรีรัมย์ตั้งแต่แข่งมานะคะ
นัดเดียว
ก็คือแบบว่าฟอร์มดีมากนะคะ ต้องเอิมขอบคุณโค้ชโจนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ตรงนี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 ้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในสนามแล้วนะคะ ก็โซนหลังโกลนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่มจะหกโมงครึ่งแล้วนะคะ แล้วบรรยากาศตอนนี้ก็คือแบบว่าฝนจะตกนะคะ ทุกคนเพราะว่า โคราชเรามารวมเป็นหนึ่ง สวาทแคทเราต้องไปให้ถึง เดินทางไกลเพื่อไปคว้าที่หนึ่ง
ตอนนี้นะคะเมืองทองก็นำเราหนึ่งศูนย์แล้วนะคะ ประตูจากเดเลนะคะทุกคนก็เวลายังไม่หมดก็เดี๋ยวเราดูผลกันว่าวันนี้จะผลออกมายังไงนะคะทุกคนก็คือบรรยากาศคือแน่นสนามเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นแมตช์แบบว่าที่แบบว่า
ตอนนี้นะคะก็หนึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคนประตูจากเดนิสมูเรโลของเรานะคะทุกคนคือแบบ มันมากแบบนี้ทุกคนต้องรอดูตอนจบนะคะว่าแบบมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะก็หมดครึ่งแรกแล้วนะคะสกอร์อยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันว่าเกมจะออกมายังไงนะคะทุกคนแมตช์นี้มันมากใครที่แบบว่าไม่มาก็คือแบบพลาดสุดๆ เราก็ออกมาหาอะไรกินกันนะคะทุกคนก็คือแบบว่าตะโกนเชียร์จนแบบว่าเสียงแหบมากๆแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยนะคะเพราะว่าแบบ เออนั่นแหละทุกคนมันแบบว่าต้องเชียร์แบบอืมกระโดดกระเต้นอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวมาเจอกันตอน
นี้นะคะเราก็เข้ามาในสนามแล้วนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวไปดูบอลครึ่งหลังต่อนะคะเดี๋ยวสกอร์เป็นไงนะคะเดี๋ยวเรามาดู อุ้ย เหลือง มันมากค่ะทุกคนมันมาก ตอนนี้นะคะก็ขึ้นนำเป็น สองหนึ่ง แล้วนะคะทุกคนประตูจากเดนิสมูเรโลนะคะ
ได้วิ่งมาแล้วก็ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับพลิกขึ้นนำสองต่อหนึ่งแล้วครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี จากเดนิสมูลิโล
ตอนนี้นะคะก็ สามหนึ่ง แล้วนะคะประตูจากเดนิสเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้จะหมดเวลาแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็แบบว่า สามหนึ่งอะเนาะแบบจิบๆอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนแมตช์หน้าเราก็จะไปเยือน บี จี นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนจบกัน จบเกมแล้วนะคะทุกคนก็โคราชนำ สี่หนึ่ง นะคะทุกคน โอเล โอราชา เอฟ ซี โอเล
ครับ